สวัสดีครับก็ คืนนี้ก็มา สามัคคีธรรมแบ่งปันนะครับเรื่องเล่าก่อนนอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ เรื่องเรื่อง เรื่องวันนี้ก็วันแรกนะครับก็จะนำเสนอเรื่องมหัศจรรย์ติดปีกนะครับ ก็เปิดอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิมสดุดีบทที่สิบบทที่หนึ่งร้อยสี่ ข้อที่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสี่ นะครับให้ไปเปิด ตอนนี้ผมจะอ่านในข้อที่ยี่สิบสี่ข้อเดียว ข้าแต่พระเจ้าพระราชกิจของพระองค์มากมายจริง จริง พระองค์ทรงสร้างการงานนั้นทั้งสิ้น ด้วยพระปัญญาแผ่นดินโลกมีสิ่งที่ทรงสร้างเต็มหมด ขอบคุณพระเจ้านะครับในบรรดาสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ย พระเจ้าก็ได้สร้างผีเสื้อถือเป็นสัตว์ที่งดงามที่สุดชนิดหนึ่ง ผีเสื้อนี้ก็โบยบินอย่าง นุ่มนวลแล้วก็มีสีสันและสวยสดงดงามมาก ในตัวผีเสื้อนี้ก็มีลวดลายอันวิจิตรพิสดาร เรียกว่าสีสันมากมายนะบรรจง ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ผีเสื้อนี้ก็เป็นผลงานชิ้นเอก ในในโลกนี้ที่อยู่ในตามธรรมชาตินะครับ แมลงบินได้ชนิดนี้ซึ่งเรียกว่าผีเสื้อนี่นอกจากจะเจริญหูเจริญตา แก่ผู้พบเห็นแล้วนี่ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการทรงสร้างอันมหัศจรรย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีกด้วยนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่น ผีเสื้อจักรพรรดิเนี่ย สามารถอพยพไปยังตอนกลาง ของทวีปอเมริกาซึ่งอยู่ไกลออกไปถึง สี่พันแปดร้อย กิโลเมตรเพื่อกลับไปยังต้นไม้ที่รุ่นพ่อแม่หรือปู่ย่า ของของมันเนี่ยเคยเคยอยู่อาศัยมาก่อนนะแล้วก็ และที่มันทำเช่นนี้ได้เนี่ยก็คือผีเสื้อทำเช่นนี้ได้ ผีเสื้อจักรพรรดิทำเช่นนี้ได้ก็เพราะว่าการสั่งการของสมองขนาดเล็ก เท่า หัวเข็มหมุดเท่านั้นเนี่ย ขอบคุณพระเจ้านะครับ ทีนี้ให้เราลองพิจารณาดูการเจริญเติบโตของผีเสื้อจักรพรรดิ จากตัวหนอนดักแด้นะฮะที่กำลังเจริญเติบโต เป็นดักแด้นะ จากตัวหนอนนะก็เป็นดักแด้แล้วก็จะปล่อยสารเคมีที่มี ส่วนที่ทำให้ เปลี่ยนส่วนภายในดักแด้ให้กลายเป็นของเหลว เพื่อให้เจริญเติบโตเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสมองอวัยวะภายใน จนกระทั่งมีหัวขาและปีกของผีเสื้อนะฮะก็เป็นจนกระทั่งเป็นผีเสื้อนะครับ ทีนี้ ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านผีเสื้อท่านหนึ่งนะกล่าวว่าการเจริญเติบโตของ หนอนดักแด้จนกลายเป็นลำตัวและ ปีกของผีเสื้อนั้นนะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่ชัดเจนอย่างหนึ่งนะของโลกใบนี้ก็ว่าได้นะ เป็นนับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งชีวิตทีเดียวนะผู้เชี่ยวชาญ เอ่อก็ยังบอกอีกว่า รู้สึกว่ากระบวนการเจริญเติบโตตัวอ่อน เป็นตัวเต็มวัยเนี่ยนับว่าเป็นความมหัศจรรย์ อย่างแท้จริง ซึ่งเอ่อ เป็นเป็นธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างไว้นะ ฉะนั้นพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้านี่ก็มากมีมากมายนะในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อยี่สิบสี่เนี่ย ผีเสื้อก็เป็น อย่างหนึ่งในพระราชกิจการทรงสร้างขององค์พระผู้เป็นเจ้านะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เราเอ่อเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจในการทรงสร้างขององค์พระเจ้าที่ทำให้ ได้มนุษย์เนี่ยได้ชื่นชม สิ่งการทรงสร้างพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่อันห่างไกลซึ่งหรือผีเสื้อ ที่แสนสวยหรือโลกใบนี้ที่พระองค์ พระราชทานให้แก่ มนุษย์ทุกคนนะ รวมทั้งตัวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการแสดงถึงความรักที่พระองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมีต่อมนุษย์ต้องขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับสำหรับสิ่งทรงสร้าง และการออกแบบที่สะท้อนถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงออกแบบนั้นก็ขอบคุณเจ้านะพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ สร้างโลกสร้างธรรมชาติสร้างผีเสื้อนะฮะสร้างกาแล็กซี่ทั้งหมดเลย ก็ขอบคุณพระองค์นะสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนวันนี้ก็จะมาเป็นพยาน อันนี้ก็เป็นมหัศจรรย์ อย่างหนึ่งนะคือการสร้าง การเติบโตของผีเสื้อ ก็มหัศจรรย์ติดปีกก็ ในในในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกคนเนี่ยเราก็จะได้ต้องขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับที่ พระองค์ทรงให้เราได้เห็น ถึงพระคุณนะถึงพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ถึงการทรงสร้างที่ยิ่งใหญ่ นั้นโลกนี้พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างดังนั้นเราจะไม่กราบไหว้สิ่งใดนอกจาก เอ่อนอกจากเอ่อนมัสการองค์พระผู้เจ้าอย่างเดียวนะครับเราสิ่งสิ่งทรงสร้างทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าสร้างให้มนุษย์เป็นผู้ดูแลนะฉะนั้นไม่ใช่ให้มนุษย์มากราบไหว้นะก็ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่นะให้ไปอ่านบทที่หนึ่งร้อยสี่ ข้อที่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับก็ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในค่ำคืนวันนี้นะครับ